แต่ว่าไม่ต้องยกสูงมากนะคะแค่ประมาณนี้
ขออนุญาตครับเดี๋ยวผมถือให้ครับ
แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวชื่ออะไรรับบทเป็นอะไรจากตอนอะไรจากสองคนเลยไปค่ะ5
ครับผม ได้ครับ
4 3 2ค่ะ
พี่ก้าวขยับ
โอเค
ครับ
โอเคไหม
พร้อมนะคะ5 4 3 2ไปค่ะ
อ้าว
เริ่ม
อ๋อโอเค
ครับเก้าสวัสดี <chuckles> เก้า
แนะนำ
ก่อนนะฮะสวัสดีครับเก้านพเก้าครับจาก เล่นเป็นสลุตครับจากพรชีวันครับ
ค่ะพีพีปุญญ์ปรีดีค่ะ รับบทเป็นชีวันนะคะ จากละครเรื่องพรชีวันค่ะ
ค่ะพรชีวันเป็นยังไงคะเรื่องราว
อ่าครับ ในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มนักการทูตครับที่ได้ไปอยู่ในต่างแดนจริงๆเราถูกย้ายสถานที่บ่อยตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็คลุกคลีกับบรรดาอยู่การย้ายต่างที่ต่างถิ่นไปบ่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งที่เราไปอยู่สวิตเนี่ยเพราะว่าเราต้องตามเขาไปเพราะว่าเขาเนี่ยไปเป็นนักเรียนทุนอยู่ที่นู่นเราก็ไปแล้วเราก็ได้หวนนึกถึงวันเก่าๆขึ้นมามันก็เลยเป็นจุดกำเนิด ของเรื่องนี้ขึ้นมาฮะ
ค่ะก็คือ
อะไร
ของ
แค่นี้พอนะฮะ
โอเค
นิดเดียวเดียว
ส่วน character ของชีวันนะคะ ก็จะเป็นเด็กแสบซนเป็นนักวางแผนค่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำด้วย
อืม
แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าก็อยากจะให้ลองไปติดตามกันนะคะ
ครับ
เพราะอยากบอกเลยว่าเรื่องของเราเนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกันอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ของเราก็คือบทก็คือเหมือนกับคุณพ่อมาเลยใช่ไหมเป็นนักการทูตหรือเปล่า
อืมอันนี้หลอกถามหรือเปล่าครับ
เอาก็พี่โป๊ป
<laughs>
อ๋ออันนี้พูดได้ใช่ไหมครับ
ก็เป็นนักการทูตไงเออ
อืม
พี่โป๊ปก็เป็นนักการทูตแล้ว
ก็คล้ายคุณพ่อเลยเราก็พยายามอยากเป็นเหมือนคุณพ่อเราเป็นนักการทูตด้วยเราก็พยแบบในเรื่องเราก็จะเห็นแบบว่า คุณสรุตเนี่ยตั้งใจทำทุกอย่างตั้งใจเรียนตั้งใจอะไรเพราะว่าอยากเป็นนักการทูตครับ
อืมความกุ๊กกิ๊กของคู่เราจะยังไงคะ
อืม ความกุ๊กกิ๊กของเราก็จะ
ฟินเบอร์ไหน
น่ารักเนอะจะเป็นเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่
อาใช่ครับ
ใช่ค่ะจะมีความแบบเบาๆแต่ก็จะมีความแบบ
ก็ไม่เบานะ
อืม
<laughs>
เพราะว่า
อยากรู้ว่าหนักหรือเบาต้องไปติดตามเนาะ
อ่าได้ครับ
แต่ก็เป็นนักการทูตแต่ว่าต้องย้ายที่แสดงว่า
เออ
location ในการถ่ายทำของเรื่องเราน่าจะเยอะสุดหรือเปล่าเราของตอนเรา
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเยอะหรือเปล่าแต่เราก็ที่วางแผนไว้ก็มีเยอะมากนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีทั้งโรงแรมนู่นบนภูเขาบนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมีถ่ายต่างประเทศด้วยจะได้เห็นวิวสวยๆ
ครับใช่ ครับ
อืม
อืม
อืมค่ะอ่ะ spoil หน่อยที่แบบทำไม แฟนๆต้องติดตามตอนของเรา
สปอยล์หน่อยเหรอครับเอา
ก็ละครเรื่องของเรานะคะก็คืออย่างแรกเลยคือบอกเลยว่าภาพสวยแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายที่ไทยอย่างเดียวเรามีถ่ายที่สวิตด้วยแล้วก็ความหนาวชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างความน่ารักความละมุนบรรยากาศต่างๆที่สวิตเนี่ยจะสร้างความน่ารักให้เราสองคนเนาะ
ครับ
เติมความโรแมนติก
อ๋อ ใช
เพราะว่าพี่คิงเนี่ยบอกว่าเลือกช่วงที่ฤดูเนี่ยที่สภาพอากาศหรือว่าต้นไม้อะไรเนี่ยสวย
่
สวยที่
มากที่สุดครับ
อ่า
อืมแล้วก็ไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นนะคะนักแสดงสมทบนักแสดงร่วมเนี่ยก็คือมีความตลกฮาแล้วก็มีแก๊งมีมาจากแก๊งคณะตลกด้วยแล้วก็มีตัวท็อปมานะคะก็อยากให้ติดตามเพราะว่านักแสดงเนี่ยน่าจะฮาฮาด้วยตัวของเขาอยู่แล้วแล้วพอมาเล่นละครก็ยิ่งฮาขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ แล้วเราอะฮาหรือเปล่า
เราก็ฮาฮาอะไรเฮ้
อ่ะฝากหน่อยสำหรับตอนของพรชีวัน
ครับ
อะไรนะคะ
ยังไงก็ฝาก
ฝากหน่อย
อ๋อ
ยังไงก็ฝากละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันไว้ด้วยนะครับฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับพวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณสรุตกับบ่าวชีวันนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับ
โอเคครับมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
insert พูดมองกล้องคู่ไปเลยลูก
ค่ะ
เอาเราเริ่มจากฝั่งไหนกันดี
อะไรนะคะ